ครับสวัสดีครับ
ว่าจะมาคุณนะ
แม่ครัว
คุณแล้วพอเคยเห็นมาดู
มาดูอยู่ก็ต้องไปว่าพวกคุณ
อันนี้
เพราะว่าบุญยำใดเห็นมันมายำนั้นเนาะ
แจกแม่ครัวสาวๆเนาะ
โอ้เป็นตะคนงามๆเนาะกับเขากระแสเด้อจ้าเด้อ
อาจจะเป็นสาวรุ่นเก่ากับโบว่ากันเนาะทุกคนเนาะ
เก่ารุ่นใหม่ก็ได้หมด
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ได้หมดเลยจ้ะ
สรุปแล้วว่า ผมเป็นคนศรีสะเกษหรือว่า เมียเป็นคนศรีสะเกษกับโบหูเนาะ ผมมักยางเหรอ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้แม่ครัวไม่แต่
แม่ครัว
ไม่แต่พี่น้องขอครัว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อันนี้แม่เฒ่าแล้วทุกคนเนาะ
แม่เฒ่า แม่เฒ่าเฮ็ดครัวอยู่
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยอันนี้ไม่รุ่นเก่าด้วยนี่มีแต่ไม่รุ่นเก่า
บ้านเรา
อันนี้ให้เผาตลาด
ตัวนี้ของวาดเขียนเล็กหน่อยเนาะ ตัวนี้เล็กหนึ่งเล็กหนึ่งก็มีเด้อทุก สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะวันนี้เข้ามาเปิดคลิปอยู่ คลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนเนาะคือมาเปิดคลิปอยู่
เนื้อคู่เขาว่า
จังหวัดศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์เนาะทุกคนเนาะ วันนี้หน้าประเทศโลกท่านเนาะทุกคนเนาะ ด้านหลังเฮานี่แหละ แจกไอติมนั่นแหละทุกคนเนาะแต่ว่าเป็นเงินหน้านั่นแหละหรือว่าน้องไม่เฒ่าเนาะนั่นนี่นั่นแหละทุกคนเนาะ เขาจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งว่า ตอนนี้คนยังบ่หลายเนาะถ่าจังหวะตอนแห่เนาะเดี๋ยวเขาจะถ่ายเบิ่งเนาะเขาแห่ประมาณบ่าย 2หรือ2 โมง ประมาณบ่าย 2
บ่หมานก็เฮ็ดบุญ
ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 1 โมงแล้วทุกคนนะ อีกประมาณ1 ชั่วโมงเพิ่นจังสิแห่เนาะทุกคนเนาะ
เอาคนบ้าน
จังสิ เก็บบรรยากาศให้เบิ่งทุกคนเนาะบรรยากาศแบบ ผ้าป่าเนาะใครอยากร่วมทำบุญก็ร่วมไปเด้อทุกคนเนาะเพื่อเดี๋ยวผมจะ ส่งไป เลขบัญชีใต้คอมเมนต์ให้เนาะทุกคนเนาะ มาตักไอติม
มาโฮมมือโฮมใจกัน
นี่ตอนนี้สาวๆตักไอติม
ผมเขามาผมดีใจหลาย
เจอก่อนแป๊บนึง
นะ รถดำเพิ่นเตรียมสิมาเฮ็ดเอาดินเอาหยังมาให้วัดโอ้สาธุบุญนำคณะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
รถดำเพิ่น
นี่
เพิ่นมีจิตใจบุญ
ไอติมกันสิประมาณนี้ทุกคน
ครับ ขอ
เอาไปแจกใส่นี่
บุญน้ำเพิ่น
เอาแม่ครัวไปเลย
ผมบ่มีรถดำน้ำเพิ่น
เอาไปแจกข้างในบ่
มาให้กันสาธุน้ำเพิ่นก็ได้บุญด้วยกันครับ เพิ่น
เอาบ่ได้ตักอยู่
เอาบุญน้ำเพิ่น
นรสุคน
คณะรถดำเพิ่น
นั่นนี่
บ่จอยนะ
เจ้าภาพ
คนเฮานะครับ
เอาว่าหาอายุนี่วะ
ไอติมโลกท่าน
ทำบุญได้หลายอย่างนะครับเป็นวัตถุ
ท่าน
ทาน
ปลากับมีได้เย็น
ธรรมทาน
ทั้งนี้มูลค่า30 บาทเอ้ย 3,000 บาท
ประ
มาณ90 เหรียญเนาะทุกคนเนาะ
ธรรมทานก็คือการ
นันนี่หรือว่านันนี่หรือเฮาหรือว่าเจนี่เนี่ยทุกคนเนาะ
ครับแก
น้องไม่เท่านั่นแหละ
ถือว่าเป็นบุญคือกันครับเป็นบุญ
คนก็ยังบ่หลายคักปานใดคน
เฮามีแห้งเฮาบริจาคแห้งกันก็ได้บุญครับมาซอยยกโต๊ะยกเก้าอี้ เด็กกิจกรรม
แจกไว้แล้วบ่ สวัสดีค่ะคนสวย
ไปเฮ็ดอันอื่น นอกจาก
อันนี้เป็นหลานอีกคนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
สันทนาทางด้านดนตรี
ลูกแฟน
หรืออาจเอาไปกีฬา
น้อง พี่น้อง
บางคนอาจจะ
แม่เฒ่าเนี่ยทุกคนเนาะ
พ่อแม่
นี่แหละ
แต่
สวนสนุกก็จะประมาณนี้ทุกคนเนาะ
เอาเวลาว่าง
ส่วนมากกิจกรรมจะเป็นยามมื้อแลง
ที่มีไปใส่ ในทางที่บ่ดีมันก็บ่เป็นหยังกับพ่อการ
ตัวนี้มองวาดเขียนเล็กหน่อยเนาะ
ขึ้นมา
ตัวนี้เด็กหนึ่งเด็กหนึ่งก็มีเด้อทุกคนเนาะนี่ใช่ละ นำหาแม่เฒ่าก่อนทุกคน
ซอย
นำหาแม่เฒ่าก่อน
นี่เห็นบ่ครับลูกหลานจากว่าหนีมัน
เดี๋ยวบนศาลาเนาะ
โดย นำดนตรี
นี่แหละศาลาวัดใหม่วัดใหม่มันก็ยังบ่ทันแล้วคักว่าได้มันก็สิมีประมาณนี้แหละทุกคนเนาะมีแค่นี้กับ ศาลาก็บองนี้เนาะ
ทอดถวายนะครับ
เตือนสวัสดีครับ
ก็ กราบขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการจักรินนะครับ
ไปหาแม่ใหญ่ก่อนเนาะคนเนาะ
ผู้อำนวยการโรงเรียน ศรีนครลำดวน
แม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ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 
ก็ขอขอบคุณท่านนะครับ
โอ้ยอันนี้ไม่รุ่นเก่าด้วยนี่มีแต่วัยรุ่นเก่า
บ้านเราก็
อันนี้ให้เผาตลาด
ตัวมาด้วยนะมาช่วยกันแห่
อันนี้เป็นแม่เฒ่ามันทุกคนเนาะนี่ หรือแม่ใหญ่นั่นแหละ
กีฬายกน้ำหนัก
แม่ใหญ่ สวัสดีพี่น้อง อันนี้เป็นแม่เขาไม่เฒ่าผมนั่นทุกคน
นะครับ ยก
ใช่
กีฬายกน้ำหนัก
ย่าไม่กินเขา
เรานิดหนึ่ง
ว่าท่านได้กินข้าวเช้าอยู่
ค่อยไปต่อ
เนี่ยบรรยากาศมันสลาเนาะทุกคนเนาะ
มาหอยมาเห็นเอาบุญเอาบุญเอาเงินมาถวายแล้วเอาก็มาเฮมาสมโภชของ
งานมันจะเริ่มแรงๆเนาะทุกคนเนาะพักงานผาป้านั่นแหละ ตอนนี้ผมกับ
มันเป็น
หนาแดงน้อยนึงแล้วทุกคนเริ่มวิ่งเนี่ยเลย กินเบียร์เนาะทุกคนเนาะ
นี่ของบุญ
ม่วน
มาเฮมาเห็นก็แล้วแต่ประเภทนี้น้ำบ้านเขากับว่าเฮ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อเมื่อกี้นี่ครับ
มาเลยครับเขาคุยกัน
อ๋ออันนี้ป้าย
ประเภทนี้เฮาเนี่ยครับ
บัญชีเพิ่น
บ้านเฮา เขาก็เฮ็ดไปผมมีผิดมีถือดอกครับประเภทนี้
คนเป็นแต่หลายเลยครับปีนี้
เฮ็ด
คนเป็นแต่หลายนะครับปีนี้
อัน ไหนมันดีเฮ็ดได้ครับ อันไหนมันดี
เรื่องมันหลายนะรถดำบ่
แล้วเฮ็ดน้ำกันมวนไปน้ำกันครับ
ตั้งรักไปไหนกันไร
ครับ
มาจาก
มาแรกมาแรกก็หลาย
เกียรติผม
แรกคนยังหลายอยู่
หลาย
โอ้ครับ
บ้านเฮา ไปเล่นไปกินเพิ่นว่า
ย่าไม่กินข้าว
พี่น้องก็มาเด้อมาผู้อยู่ข้างในบ้าน
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนสัน เฮ็ดยังไง
ผม มา มาอยู่บ้านธาตุนี่นานพอสมควร ตอนผมออกไปบ้านธาตุทอง กำลังเป็นหมู่บ้านผมย้ายออกจากบ้านธาตุ
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ กิน
ปี 2530นะครับก็ยังเป็นหมู่บ้านมีผู้ให
ได้เป็นคนใจเสียมากินเบียร์มาเลย มันจะดีใจกัน
กินคนเดียวอ่ะ
ญ่เท่า
กินอยู่ใส่
ซื้อมาอยู่บ้านแล้วไปกินอยู่บ้านดิ
ผู้ใหญ่เท่าครับเป็นผู้ใหญ่นี่แหละครับผมจำได้อยู่เพิ่นก็พาผม
บ้านไม่ไง เอาว่างมาหันมันก็บ่ฮอดมาหัน
เมื่อบ้านเพิ่น ไปบ้าน
เดี๋ยวสิย่างมาเลยทำไม
พ่อใหญ่รวยน้ำ
สวัสดีครับ
ได้ ไปทอด
มากับ
ทอดผ้าป่าครับ
แม่บ้านแม่บ้านครับ
ไปผ้าป่าบ้านเพิ่นบ้านยังจำบ่ได้มัน
อันนี้ผู้ซอยพยาบาลนะทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ผู้ดินเนาะ
คนเป็นตะไลบ่ปีนี้ ก็หลายอยู่
มีบ้านนั้นมีสร้างนะผมไป
เพราะว่ามันเป็นตะไลกับปีกายบ่หรือว่าหลายย้อนรถีดำ
ประมา ณป
หลายหย่อนยศซื้อดอก
2527 26 27ประมาณนี้28 ประมาณ
เพิ่นพากันแก่ดิน มาเทถมวัดเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดบุญส่วนมากหมู่บ้านนี่
25 ผมจำบ่ได้ครับผมได้ไป
เขาจะสิแล่น
บ้านพ่อใหญ่อวยบ้าน
รถดำรถหกล้อกันนั่นแหละทุกคนเนาะ
พ่อใหญ่เท่า เพิ่นพาเฮ็ดผ้าป่าไปก่อน
แล่นอยู่กรุงเทพฯเลยเพิ่นก็เลยแบบกลับมาเฮ็ดผ้าป่าเนาะรถดำก็สิหลายในได้ไทยเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
บ้านเฮาก็หักของมาอยู่กันใหม่แล้ว เอาผ้าป่าซอยบ้านเรา
แม่เอง
เหมือนเดิม เฮาเป็นคนไทยเฮาพี่น้องเมืองนอน
ถ่ายเบิ่งของครัว แต่วัดมันก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะหมด
คือบ้านเฮา ตอนนี้
อันนี้ก็เป็น
ไปอยู่เป็นของไทย
นี่แหละศาลา
ได้ดิบได้ดีได้เงินทองของหาแล้วคิดว่าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับพากันมา
ตุ วัดกำลังสร้างกำลังมีเนาะ นี่แหละ ศาลาก็ซ้ำนี่แหละทุกคนเนาะมีพระข้างใน
เก็บหอมรอมริบ นะครับได้เท่าไหร่ก็มาออกบุญออกทานน้ำหมู่ เพิ่นแม่กับ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าจะมาคุ้นๆนะ
เดี๋ยวลูก
แม่ครัว
บางคุณเนี่ยนะ
คุณยังพอเคยเห็นมาดูเนาะมาบุญเนาะ
มาดูอยู่ก็ต้องไปว่าตัวคุณ
ไป แม่ขายเขา
อันนี้
เพราะว่าบุญยำใดเห็นเพิ่นมายำนั้นเนาะ
อย่างแม่ครัวสาวๆเนาะ
โอ้มีแต่คนงามๆเนาะกับเขาก็แซ่บเด้อจ้าเด้อ
อาจจะเป็นสาวรุ่นเก่ากับบ่ว่ากันเนาะทุกคนเนาะ
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ได้หมด
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ได้หมดเลยจ้ะ บ่ยาก
โอ้กับเขาไหม
เนาะพี่น้องบ้านเฮา
กับเขาเป็นตาแซ่บผู้หยังนี่แซ่บแซ่บกับเขาน่ะ
กับเขาไปได้อันนี้แกงบัก
บ้านนาบ้าน
แกงบักมี่
แกงบักมี่
อันนี้แกงเขียวหวานนี่
แกงเขียวหวานทุกคน
ของท่าของเพิ่นอยู่ดอก
อันนี้
แกงกล้วย
ครับ
แกงอาดบักแตง
อย่าลืมเด้อนี่ว่างๆย่างไปคุณน้องคุณหนู
อันนี้แกงครับ เอาแกงกล้วย
มาตักไข่ก็ได้เด้อนี่มาเพิ่นดูนี่
อันนี้แกงบักมี่ทุกคน แกงบักขนุนนั่นแหละทุกคนเนาะ
ตู้เย็น แล้ว พอดีของเขา มีจักรยานให้สองอันพัดลม ครับจักรยานเพิ่น
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ โอ้แม่ครัวมีแต่
แม่ครัว
พี่น้องเขาครัว สวัสดีครับ
โอ้ยหวัดดีจ้า
อันนี้แม่เฒ่าแล้วทุกคนเนาะ
แม่เฒ่าแม่เฒ่า
แม่
แม่เฒ่าเฮ็ดครัวอยู่
เมียผมแหละทุกคนนี่ เขาคั่วเองเลยเพราะว่า
เขาครัวแม่ครัวแม่
บ้านเจ้าของเนาะทุกคนเนาะอันนี้แม่ละทอดปลา โอ้ปลาคอใหญ่คือ มีแต่ตัวใหญ่ทุกคนเอาเสียเที่ยวไปเบิ่งนี่ ปลาคอ
ป่า
ปลาช่อนนั่นแหละทุกคน
แม่เฮ็ดตก ปลาคอปลาคอ
ทอดให้ยังแม่น
ทอดไว้ขึ้นโต๊ะให้เขายำแรงเด้โต๊ะจีน นี่ไก่บ้านตั้มตัวไก่บ้านไก่บ้านในถุง
โอ้ตบสัวไก่บ้านเนี่ยคัก ไก่บ้านแท้ได้บ่เป็นไก่พันธุ์บ่นี่
แท้เลยเนาะแท้เลย
โอ้ไก่บ้านนี่ที่เด็ด
แม่บ่ทันได้จับ
ไก่บ้าน 100% นะทุกคนตอนนี้
บ้าน100%แล้วเลย
โอ้
ตัวไก่เด้อแม่
บนนี่เฮ็ดดีคักเว้ยเอาไก่แบบแซ่บๆเลยเฮ็ด แม่ครัวมีแต่แม่ครัวมือโปรนะคน
จะร่วม แห่ขบวน
สวานมาห่อกินข้าวเลย
ออกไปที่ บ้าน
กินกับบ่ทาเนี่ยไปกินก่อน
นะครับที่เรา
อย่าไปเลย เขาจะกินเขาแล้วทุกคน
นะครับให้เข้ามาสู่
ปฏิใหญ่ละบ่นี่
พื้นที่
ปฏิใหญ่นี่
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่ครัวกับมีแต่ไทเฮาเนาะก็เลยแบบลุยครัวได้สบายใจโลดบ้านนี้ ว่าส่วนมากผู้เฒ่าก็คุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นเบิดเลย ผมมาดูแน่ย่างเลาะบ้านแน่ อันนี้มีแต่อันนี้แหละบ่ค่อยย่างบ้านจักเทื่อเขาจะถามหา บ่ฮู้ว่าสรุปแล้วว่า ผมเป็นคนศรีสะเกษหรือว่า เมียเป็นคนศรีสะเกษก็บ่ฮู้เนาะ ผมมักย่างเลาะ
นะครับที่เรามีเป้าหมายร่วมกัน นะครับก็ขอแจ้ง
หมู่บ้านนี่เขาคุ้นหน้าคุ้นตาผมเบิดเลย
เราได้ออกไปที่
เออ เขาอย่างนี้ผัดปลาดุก แกงเลยบ่ แต่บ่แซ่บก็ชิมตอนไหนอยู่บ้านอาแตง กินน้ำมองรถ
ได้นำมานะครับ
ขอทุกคนเขาอยากกินข้าวกินน้ำก่อนบ้านนี้
ของพี่น้องเรานะครับ
แซ่บ
ก้อนเดียวพอ เออ ถือไว้ ถือไว้ มันเหี่ย ถือให้เราแน่นั่น ยังบ่ครบ เดี๋ยวอันเอาไปให้ โอ้ บ่กินดอก อันเบิ่งมันวางโทรศัพท์ พ่อค้าไอติม หัวข่อยจนแตก บ่ ว่าได้ซิมอยู่ ไอติมมะพร้าวอ่ะ เออ ซอยกันถือไป เดี๋ยวให้หน้าเราไป
ว่าทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ตัดภาพมางานตอนแลงเนาะ ไปย่าง มีเวทีหมอลำพร้อมทุกคน หมอลำก็คักอยู่เด้ทุกคนเนาะ กับโต๊ะจีนนี่แหละ ทีมงานผ้าป่า ไป
บ้านโพธิ์ทอง บ้านโพธิ์ชัย ก็แล้วแต่ครับ มีแต่พวกเรา
โอ้ ก็คือเพิ่นเปิดไฟเฮ็ดงามเนาะทุกคนเนาะ
ในส่วนตรงนี้ทางธาตุทอง
ภาวนาบ่ให้ฝนตก
เรียนเชิญทุก
ประเทศงามงามทุกคน
ครับ โอ้ ได้ลูกบอลบ่ลูก
อะไร
ได้ลูกบอลบ่
ไปจับอ้วนไหม
ครับ โอ้ ได้หมอนข้าง
เอาไปใส่
นั่นแหละ นั่นแหละ เอาอีก เอาอีก ครับ เชิญครับ เชิญครับ พนักงานของเรามีแต่ที่สวย มีแต่อ้อ
เอาไปจับเดี๋ยวรถ
ขณะนี้หมอลำก็เริ่มจะแสดงหรือยังไงก็ไม่ทราบ ครับ
ไปจับดิล่ะ
ทดลองเสียงก่อน เชิญครับ
ไปจับ
หมอลำยังไม่แสดงครับ เชิญด้านนี้เลยครับพี่น้องเราทุกสายบุญนะครับ เอาตะไคร้ ตะไคร้ตัด ตัดเลย ตะไคร้ตัดเลย
พาน้องไปจับดิล่ะ
โอ้ ได้แล้วครับ หมอนข้าง ไม่ทราบว่าคนไหนเนาะ ท่านไหนเนาะ โชคดีมากเลย 20 บาทครับ
มาจับ มาสอยดาวทุกคนเนาะ โอ้ รางวัลใหญ่บ่ทันออกอยู่
โอ้ ได้หมอนข้าง ถือว่าโชคดีมากเลย
รางวัลใหญ่
สวัสดีครับพี่น้อง
รางวัลใหญ่ตู้เย็นนะทุกคนเนาะ
ก่อนที่จะตัดให้ไปซื้อบัตรก่อนนะครับ ซื้อบัตรก่อนแล้วก็ยื่นบัตรให้พนักงานของเรานะครับ
ได้แล้วบ่ ลูกเท่าไหร่เนี่ย
ลูกละ 20 เอ๊ะ
ลูกละ 20 บาท
โอ้ ใหญ่ทั้งลูก โอ้ คุณยายได้เยอะมากเลย โชคดีเด้อคุณยายเด้อ
รถดำ
คุณยายอายุมั่นขวัญยืนเด้อยายเด้อ ช่วงนี้ครับ รางวัลยังเยอะ
เสียงดังๆ เลยทุกคนเนาะ
ทั้งตู้เย็นทั้งผ้าไหม
ได้ไหม
นะครับ ผ้าไหมของแท้เลยครับ ผ้าไหมของแท้เลยครับ เชิญครับคุณยาย คุณน้า คุณอา คุณลุง คุณป้า ทุกสายบุญ ช่วยดู
ว่าได้ไงไม้เนี่ย
เออ นะครับ เบอร์อะไรลูก
นี่ไม้นี่ ไปเลย ถึงแล้วนี่ไม้นี่ เอามาสิได้
สอยดาววันนี้เรารางวัลทุกรางวัลปล่อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ท่านไหนมีโชค มีลาภก็เสี่ยงดวงดูนะครับ ได้ลูกฟุตบอลครับให้ลูกหลานเล่นเลย ได้ขันอีกใบหนึ่งโอ้
อีกสองคัน
นะ ไอ้ผู้อื่นนะเนี่ยใหญ่ตุ้มท้องเลย ก็เอาหลายอย่างผู้เดียวเลย ครับ ถือว่าเป็นโชคของท่านเนาะ ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนเด้อ คุณใหญ่ตุ้มทองเด้อ คิดอะไรได้สมดังปรารถนาด้วยกันเด้อ อันมันก็ขอให้มีราคาหลายๆ ในมันน่ะ อย่าไปตกต่ำหลายมัน ปีนี้สงสัยจะขาดทุนหรือยังไงก็ไม่รู้ ครับ พี่น้องทุกสายบุญครับ เดินทองครับเข้ามาเลยนะครับ
มีแต่เบอร์หนึ่ง
น้องๆ หนูๆ มาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะ เชิญครับ เชิญครับ
AB
คุณป้า คุณน้า คุณอา
AB อะไร
ไม่ทราบว่าพนักงานปัก
อะไรคือ AB
ปักหรือเปล่าเนาะ
โอ้ เรียกว่ายัง AB
เอาเก้าอี้เลย ได้ลูกฟุตบอลเนาะ ลูกฟุตบอลให้ลูกให้หลานเล่น ถือว่าโชคดีเหมือนกันเนาะ มูลค่า
นึกว่ารางวัลใหญ่
20 บาทนะครับ 20 บาท
AB บ่แม่น
ทุกอย่าง ไม่ว่าจะตู้เย็น ไม่ว่าจะโทรทัศน์ ไม่ว่าจะพัดลม
แต่รางวัลน้อยทุกคนเนาะ รางวัลใหญ่ยังเหลืออยู่
แล้วแต่ดวงของท่าน
ทีวีตู้เย็นเนาะ
ที่หาได้อยู่ได้กินมาให้หมอลงหมอลำ ตอนนี้นะครับเนาะ ให้ลูกเต้าหมอลงหมอลำ
ช่วงนี้ก็พี่น้องเรากำลังหลั่งไหลเข้ามาเอาเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนาเนาะ
ได้อันนี้ได้นม
เบอร์อะไรนะ
เวลา 3 ทุ่มตรงเนาะ
ได้นม
ดูด้วย
ตี 2 นะครับ
โอ้ ได้ผ้านวม ได้ผ้าห่ม ได้ผ้าห่มเนาะ โอ้ ใครเนาะ
ได้ปืนฉีดน้ำ
รางวัลใหญ่ๆ เริ่มออกแล้วครับ ออกเยอะมากเลยวันนี้
โอ้ เรียกป้าไปนั่งโต๊ะจีนด้วยนี่
สุดท้ายของงานต้อนรับผ้าป่าสามัคคีทุ่งสา
ไปซีเรียสเนี่ย บอกไปเลย
เอ้า ได้บ่นี่ อึ๊บ อึ๊บ
โอ้ เสียดายดิ
โอ้ย ทุกคน แตกซ้ำ อ่ะ เดี๋ยวเฮาจั่งย่างเก็บเอาเป็นหน่วยๆ
มันหล่น บ่เสีย มันแตก
เอา เฮาสิกินเลยไง เฮาบ่ได้เก็บไว้ซุมนี้เพื่อไปนั่งกินเลยหน่วยหล่นๆ นั่น
เสียดายดิ
ชิมเบิ่งให้เบิ่ง ชิมให้ FC เบิ่ง ต่างประเทศมีบ่หือ ทุกคน มีคือกันเบิดล่ะเนาะ แต่เขาสิเกรดดี เกรดพรีเมียมกว่าเฮา หันหน้ามาพี้แหน่เต้
ลิ้นจี่หน่วยใหญ่เลยนี่
ถ่ายคลิปยังฮู้หันหลังให้เนาะ
หน่วยใหญ่เนี่ย
อ้ำ เอามาเนาะ เป็นตาแซ่บเนาะ
จ่อยยากเลย สูง
ถ้าสิขึ้นก็บ่ได้ทุกคน มดแดงหลายหลาย
จังเลยสาวไหม
เฮ็ดใหม่ อุปกรณ์ในการหมิ่นของเฮา
ตัดภาพมายามมื้อเช้าทุกคนเนาะ เมื่อคืนเฮาก็หลังจากไป
หมอลำ
งานวัดมาเนาะ
ได้บ่ล่ะ
ได้
อ่ะ ลองเบิ่ง เมื่อกี้เพิ่นได้พวงหนึ่งงามๆ นอกนั้นโลนเบิด อย่าเฮ็ดโลนเด้อ
มันพวงน้อยเนาะ ออกจะแหละ
บ่ได้ซูมดอกทุกคน ก็เบิ่งไกลๆ เนี่ยนะเฮา
แล้วก็ซูมไปที่ เพื่อซูมเที่ยวออกมานะ
นี่ เบิ่งมันอยู่สูงสูง ดกดก แต่ว่าน่ะเป็นพวงห่างๆ กันติทุกคน แซ่บแซ่บต้นนี้ เอา สู้ สู้ เออ ไอ้ยา มา
มันเหี่ย
อึ๊บ ทุกคนนี่ ด้วยสวยๆ แบบนี้เลย สวยๆ แบบนี้เลย
แสงแย่ตา
แสงมันแย่ตา เปลี่ยนมุมอยู่บ่ เปลี่ยนมุมอยู่บ่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหมากชมพู่นำทุกคนนี่ ได้สองอย่างเด้อ ผุ้นเพิ่นห่อไว้ก็มีผุ้น หมากชมพู่ห่อถุง นี่กับเบิ่ง แซ่บแซ่บ หนูเก็บไปกินเบิ่งเมื่อวานนี่ แบบมันปลอดสารพิษเนาะ มันเป็นแบบว่าบ้านเฮาปลูกเองเกิดเอง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังกับความดกเลย ดกเองพร้อม นี่ต้นน้อยๆ นี่ แต่มันโลนถิ่มเบิด เหลือยังกินอยู่ซ้ำประมาณซ้ำนี่ นี่ หน่วยใหญ่ๆ เลย บักชมพู่นี่ บักเอฟๆ เลยนี่ เก็บ ใส่ให้อันมันหนอกมัน นี่
แม่สาวมัน
แม่สาวมันลอยบ่ มันก็สิสั่นไปกว่าเก่าบ่ล่ะ
มันอ่อน
บ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมากม่วงต่อทุกคน น้องหมี น้องหมีกลัวกล้องเหรอลูก นี่หน้าเพิ่นต่อยมาให้ เอาไปซ้ำนี่ ย่านกินบ่เบิดทุกคน เพราะว่าตัวอยู่เฮือนเฮาก็มี น้องหมีกลัวอะไรลูก แม่ถ่ายคลิปเฉยๆ ไม่เห็นเลย นี่เบิ่งทุกคน บ่เห็น บ่เห็น ลูกใหญ่เวอร์ พูด ดก ดก บักม่วงดกคักทุกคน นี่เฮาต่อยลงเหลือซ้ำนี่ พูด จักโลนถิ่ม จักอีหยังพู้น เต็มเลย เหลือบ่ทันมีเป็นบักไฟเนาะ ว่าสิปลูกบักไฟอยู่ บักมังคุดมันบ่เกิด บักทุเรียนก็บ่เกิด <laughs> ต้นทุเรียนเฮาอยู่ไสหนอ นี่ทุกคน กองนี่ ว้าว เดี๋ยวเฮาสิขอปิดคลิปก่อน เดี๋ยวไปยืนให้กำลังใจอั๋นบ้านนอก มินอัน <laughs> แมงบักอิหยังเกาะ โอ้ย ลืม บักลิ้นจี่ ปลูกเอง บ่มีสารเคมี เป็นหลังบ้านเฮาเลยเนาะ นี่ บ้านอยู่นี่ บ้านอยู่นี่ นี่ก็เป็นหลังบ้าน เป็นร่มไม้เอาไว้นั่งเล่นเนาะทุกคน มันก็ยามฮ้อนมันก็พอได้แบบนั่งเล่นใต้กกไม้ อันนั้นก็เป็นหน่วยบักต้องนะทุกคน กระท้อนนั่นเอง ยามกระท้อนก็แบบหลายแฮง กกกระท้อน นี่ก็กระท้อนคือกันง่าหนึ่ง นี่ ต้นใหญ่ๆ นี่ กระท้อนนี่ คือกันนี่ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเบิ่งเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนแหน่เด้อ สำหรับทุกคนที่ยังดูแลยังเอ็นดูกันทุกคน บ๊ายบาย